แปดทุกไม่เป็นไรน้ำก็ร้อนได้ เอาละครับขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็มาพบกันเช่นเคยครับอาตี๋แดกยับครับผมวันนี้ครับเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ครับผมแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆท่านไม่คาดคิดมากครับผม วันนี้เราพามาร้านอาหารที่จะบอกว่าถูกใจหลายๆคนครับผมร้านอาหารที่ปรุงด้วยกัญชาครับผม เราอยู่ณร้าน HOP Beer House ครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่ารายการอาหารของเขามีอะไรกันบ้างครับผมแต่ขอย้ำนะครับว่ารายการอาหารแล้วก็ทุกอย่างที่ร้านถูกกฎหมายแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าแดกน่าชิมกันบ้าง
Okay.
นี่ครับผม จานแรกครับผมเทมปุระครับ กินกับขนมปังกรอบนะครับผมเป็นขนมปังแท่งครับผมอันนี้เป็น อ่าคั่วไก่ครับผม คั่วไก่ใส่กัญชาใครชอบสายนี้ครับผมแนะนำแนะนำ จานนี้ก็เป็นข้าวหมกกัญชาครับ อันนี้เป็นต้มไก่ครับผมมีคั่วไก่แล้วก็มีต้มไก่ ของเราอันนี้เขาบอกว่าเป็น signature ครับเป็นพิซซ่า ใส่กัญชาครับผมพร้อมด้วยโรยกัญชามา เดี๋ยวลองมาชิมกัน ว่าจะเด็ดแค่ไหนครับผม แล้วก็ขาดเป็นไม่ได้ครับสำหรับเมนูน้ำของเราครับผม รู้สึกเหมือนเป็นสไตล์เหมือนเป็นน้ำพลันอะไรอย่างนี้ครับ
Okay.
ประมาณนี้ครับน่าจะเป็นพลัน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ มันอบอวนอยู่ในปากแบบ อืม นี่ครับ สำหรับทางบ้านอืม อืม
ขอโทษทีค่ะลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม
ร้านเรานะคะจะ นำอ่านำกัญชามาทำเป็นในอาหารนะคะ คืออย่างแรกนะคะก็เป็นต้มไก่โคราชนะคะ ต้มไก่โคราชนะคะเราก็จะต้มไก่แบบธรรมดาเลยอะค่ะแล้วก็ใส่ใบกัญชาเข้าไปอะค่ะก็จะเพิ่มรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ความร้อนในต้มไก่ก็จะสามารถดึงสารในกัญชาออกมาได้นะคะ ส่วนเมนูต่อไปนะคะจะเป็นคั่วไก่โคราชค่ะแล้วก็จะ อ่าใส่เอ่อในพริกแกงนะคะเราจะผสมในกัญชาเข้าไปด้วยค่ะ
ครับผม
ส่วนพิซซ่านะคะก็เป็นเมนูฝรั่งกันบ้างนะคะพิซซ่านะคะก็จะเป็นเอ่อเราจะผสมแป้งพิซซ่านะคะใส่กับใบกัญชาเข้าไปด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ที่สนใจมาก
Okay.
อันนี้เป็นน้ำ hemp นะคะน้ำ hemp นี่หนูแนะนำเลยค่ะเพราะว่าน้ำ hemp นะคะเราจะต้มเหมือนเหมือนชาเลยอะค่ะอ่านำใบกัญชาแห้งนะคะมามาบดให้ละเอียดนะคะแล้วก็ใส่ถุงถุงร้อนนะคะแล้วก็ต้มในน้ำเดือดแบบอุ่นๆนะคะเหมือนชาค่ะแล้วเราก็ปรับความหวานด้วยนะคะด้วยน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ครับผมอันนี้เราสนใจมากครับสนใจเป็นพิเศษแล้วก็ อร่อยครับอร่อยอร่อยครับเดี๋ยวยังเหลือ อ่าสปาเกตตี้ครับ
ได้ค่ะสสปาเกตตี้ต้องรอสักครู่นะคะพอดีลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาทานกันต่อครับผมสุดยอดมากครับยอมยอมอันนี้ยอมรับยกให้ครับ ต้องแบบ อืมอืม โอ้โห อืม <laughs> ยังไม่ทันไรเลย พี่ไหวน้องไหวเปล่า งานทีมงานบอกไม่ไหวแล้ว ว่าตอนแรกว่าจะแบ่งข้าวนะไม่แบ่งดีกว่า อันนี้ก็ ขออนุญาตครับ
Okay.
ชิม เพราะว่ารู้สึกว่าเท่าที่เขาประกาศประกาศกันเขาให้กินแค่ห้าใบนะครับ คนละไม่เกินห้าใบแต่ผมไม่รู้นะผมแดกไปกี่ใบแล้วไม่รู้ อันนี้เป็นไข่เจียวครับผม อืม อร่อยครับอร่อยอร่อย จะชัดเจน ว่าขนาดแต่มันมีส่วนผสมของกัญชาจริงๆครับย้ำว่ากัญชาจริงๆแล้วก็ มันเป็นส่วนผสมของอาหารนะครับไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายมันเป็นของอาหารนะฮะ
Okay.
กัญชาเทมปุระหรือกัญชาทอดกรอบอร่อยครับอร่อยอร่อย อืมอร่อยครับอร่อย อืม มันนวลๆแบบ มีใส่กัญชา อืม ต้องบอกว่า ว้าวว้าวงั้นผมจะลอง ผมจะลองจิ้มซอสดูบ้างอันนี้ เมื่อกี้ผมกินแบบเปล่าๆไปแล้ว ว้าว ว้าว สุดยอดครับสุดยอด อืม แต่ มันเด็ดจริงว่ะ ไอ้เหี้ยหน้าแดก อันนี้เราก็มาถึง signature ครับผม นี่ครับผม เรามา ถึงรายการเมนู signature ครับผม <laughs>
I believe I can fly. I believe.
เขาเป็น พิซซ่าแบบว่าไม่สไตล์เมืองนอกจ๋านะครับ ยังคงแบบกึ่ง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 นะ signature จริงๆ อืม มาอีกแล้วไหมอ่ะ ให้ทางบ้านเลยครับ อืม อืม ปัดทุก อืม ต้องบอกครับว่า คนที่ไม่ได้แดกกัญชาก็มาได้ครับ เพราะว่าเขามีอาหารหลากหลายมาก ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังจริง เป็นอะไรที่แบบ แม่งว้าวอ่ะ ความรู้สึกมัน มันเป็นความฟินที่ ไม่จางหายไป เป็นการแดกที่อร่อยที่สุด อันนี้อาจจะเป็นเมนูหนึ่งในความฟินต้องบอกว่า แนะนำครับผม เออเฮ้ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษเว้ยเฮ้ยพูดไปก็ยังหัวเราะไปด้วยเออ ยังไงวะเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับเพียงแค่ท่าน กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้เรานี่ก็ถือว่าสนับสนุนเราแล้วครับ ขอฝากไว้ด้วยครับรายการ กินเที่ยวเปรี้ยวเกมครับผมกับผมอาตี๋แดกยับครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ